ผมคิดว่าในปีสองปีมานี้คณะวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ย ได้สร้างภาพใหม่ของวิทยาศาสตร์นะเพราะว่าผลงานหลักๆที่เป็น Deep Tech ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นตอนนี้มาจากคณะวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบตเตอรี่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ไฮโดรเจนพลังงานไฮโดรเจน หรืออาจจะมีโครงการอีกหลายโครงการเลยนะแปลว่าจริงๆวิทยาศาสตร์เนี่ยมันประยุกต์ใช้ได้เยอะมากเลยนะแล้วผมก็คิดว่าอันนี้มันเป็นภาพที่เปลี่ยนไป
เนี่ยบรรยากาศที่ได้คือบรรยากาศของวิชาการเนาะทั้งนักวิจัยของเราเองก็จะเปิดโอกาสให้นักวิจัยของเราเนี่ยได้แลกเปลี่ยนพบปะกับนักวิจัยต่างประเทศนะคะแล้วก็นักวิจัยที่มือเจ๋งๆในไทยเนี่ยฮะก็จะได้มาร่วมกันแลกเปลี่ยนนะถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ที่สำคัญเลยน้องๆนักศึกษาทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกนะคะก็จะได้มีประสบการณ์นะคะในการได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะในงานนี้ก็จะเป็นทางนักฟิสิกส์นะคะฟิสิกส์วัสดุศาสตร์นาโนเทคโนโลยีเนาะแล้วก็ทางฟิสิกส์ประยุกต์หลายๆส่วนเลยเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้เนี่ยทางคณะวิทยาศาสตร์มองว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีความสำคัญมาก
งานนี้นะครับก็จะเป็นงานประจำปีของนักฟิสิกส์ทั่วไทยนะครับ หรือ นักวิชาการในสาขาที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่ได้มาอยู่ด้วยกันมาร่วมกัน มา แสดงเผยแพร่ผลงานวิจัยล่าสุดที่ได้ทำมานะครับ สร้างเครือข่ายสร้าง network นะครับ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับนัก ฟิสิกส์หรือนักวิจัยรุ่นใหม่ๆ นักเรียนนักศึกษานะครับได้มาร่วมกันในงานนี้นะครับ ในในงานนี้แม้ว่าจะบอกว่าเป็นงานประจุประชุมประจำปีระดับชาติก็จริง แต่ว่าเรามีนักวิจัยหรือว่านักวิทยาศาสตร์ชั้นนำระดับโลกนะครับมาร่วมงานของเรา
ในปีหน้างานนี้ก็จะเป็นงาน งานเด่นนะฮะงานใหญ่และงานเด่นของมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ก็เชิญชวน คณาจารย์บุคลากรนักศึกษา ทั้งในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองแล้วก็เชิญชวนนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่อยู่มหาสถาบันอื่นในจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็จริงๆก็คงมาทั่วประเทศนะเพราะเป็นงานระดับชาตินะครับก็ ก็เป็นเป็นกิจกรรมที่คิดว่าจะสร้างบรรยากาศทางวิชาการสร้างสีสันให้กับเมืองขอนแก่นนะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะได้มีโอกาส ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับสังคมครับ